ค่ะสวัสดีค่ะ เด็กๆคะวันนี้นะคะครูเอ๋จะพาเด็กๆทำกิจกรรมเข้าจังหวะในหน่วยนี้นะคะ หน่วยสิ่งมีชีวิตเรื่องสัตว์นะคะ หน่วยนี้ก็คือเรื่องสัตว์น้ำนะคะที่ครูเอ๋จะสอนในวันนี้นะคะ ก่อนจะไปเข้าสู่บทเรียนครูเอ๋มีกิจกรรมเข้าจังหวะมาฝากเด็กๆเด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าเป็นเพลงอะไร เป็นเพลงอะไรดีนะเป็นเพลงอะไรดีนะช่วยครูเอ๋คิดหน่อยสิคะ นาดานครูเอ๋ได้เพลงเป็ดอาบน้ำนะคะ เด็กๆจ๋าเด็กๆจำท่าเต้นได้ไหม ถ้าจำได้ ลุกขึ้นมาแล้ว เตรียมพร้อมเต้นไปกับครูเอ๋เลยนะคะ Are you ready พร้อมหรือยังคะ เด็กๆพร้อมแล้วใช่ไหมคะ พร้อมแล้วใช่ไหมคะคนเก่งค่ะพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
กากากา เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปลาปู กากากา เป็ดอาบน้ำในคู ตาก็จ้องแลดู เพราะในคูมีหอยปูปลา กากากา เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมองเพราะในคลองมีหอยปลาปู กากากา เป็ดอาบน้ำในคู ตาก็จ้องแลดู เพราะในคูมีหอยปูปลา
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมเข้าจังหวะของเรานะคะเด็กๆ เด็กๆคะจบกันไปแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมเข้าจังหวะเพลงเป็ดอาบน้ำเป็นไงบ้างคะสนุกกันไหมคะ เด็กๆต้องฝึกทำบ่อยๆนะคะ เด็กๆคะเราไปฝึกทำกันบ่อยๆนะคะ จะได้จำได้เนาะ
ค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาเจอกันกับครูเอนะคะ ในห้องเรียนปฐมวัยครูเอนะคะ วันนี้เราจะเรียนกันในหน่วยที่ 8 เรื่องสิ่งมีชีวิตเรื่องสัตว์นะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ นะคะ เรื่องที่เราจะเรียนประกอบกันไปด้วยทั้งหมด 5 เรื่องนะคะ เรื่องแรกจะเป็นเรื่องสัตว์บกค่ะ สัตว์บก1แล้วก็เรื่องที่2จะเป็นสัตว์บก2เรื่องที่3จะเป็นสัตว์น้ำนะคะ เรื่องที่4จะเป็นสัตว์ปีก เรื่องที่5จะเป็นสัตว์เลี้ยง เรื่องที่เราจะเรียนมีด้วยกันทั้งหมดอยู่ 5 เรื่องนะคะ เด็กๆ มีด้วยกันทั้งหมด 5 เรื่องนะคะทวนซ้ำอีกหนึ่งรอบนะคะ เรื่องที่เราจะเรียนกันก็คือ สัตว์บก1สัตว์บก2สัตว์น้ำ สัตว์ปีก แล้วก็สัตว์เลี้ยง เราไปดูกันเลยค่ะเด็กๆว่า เอ๊ะ ทำไมมีสัตว์บก1มีสัตว์บก2เหมือนที่เด็กๆได้ดูรูปจากที่คุณครูเอได้เอาให้เด็กๆดูในตอนต้นแล้วเรามาดูกันเลย นี่ครูเอจะพาเด็กๆมาเรียนรู้ในเรื่องสัตว์น้ำนะคะ สัตว์น้ำเขาเป็นยังไง เขาอยู่ตรงไหน เขามีลักษณะเป็นยังไง เด็กๆพร้อมแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้กับครูเอก พร้อมๆกันเลยค่ะ นะคะ สัตว์น้ำ เป็นสัตว์ที่ อาศัยอยู่ในน้ำหรือมีวงจรชีวิตส่วนหนึ่ง อยู่ในน้ำหรืออาศัยอยู่ในบริเวณที่มีน้ำท่วมถึง มีอะไรกันบ้างเด็กๆมาดูกันค่ะ เขาบอกว่าเช่นกุ้ง กุ้งแล้วอะไรต่อคะ หอย มีหอย มีอะไรอีกคะ มีปู มีปลา เป็นไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆมองเห็น ในภาพที่ครูเอ๋นำมาให้ดูมีอะไรบ้างคะ มีอะไรบ้างคะ มีกุ้ง กุ้งแล้วอะไรคะ หอย ปู ปลา เด็กๆเคยสังเกตดูไหมคะ หรือว่าเคยไปเที่ยวไหม แล้วเจอสัตว์น้ำเหล่านี้ที่ครูเอ๋ได้ พูดถึงได้เล่าให้เด็กๆฟังไหมคะ เด็กๆลองมองไปรอบๆบ้านตัวเองสิคะ ในขณะนี้ตอนนี้มีไหมคะ มีสัตว์น้ำเหล่านี้ที่อยู่ใกล้ๆกับเด็กๆมีไหมคะ นะคะ ความหมายของสัตว์น้ำของเขาก็คือ สัตว์ที่อาศัยในน้ำหรือมีวงจรชีวิตส่วนหนึ่งที่อยู่ในน้ำหรืออาศัยอยู่ในบริเวณที่น้ำท่วมถึง เช่น กุ้ง หอย ปู ปลา เห็นไหมคะว่าเขาใช้ชีวิตของเขาอยู่ในน้ำเลย ต่อไปนะคะ เราจะไปทำใบงานกันค่ะ ใบงานเกี่ยวกับสัตว์น้ำ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว Let's go ไปกันค่ะ
ปลาโลมาเป็นสัตว์น้ำใช่ไหมคะ
แล้วเขาก็ว่ายน้ำได้
ปลาโลมาต้องอยู่ในน้ำใช่ไหมคะ
แล้วเขาก็ว่ายน้ำได้เหรอโลมา คุณโกก็ว่ายน้ำเหมือนได้
ระบายสวยๆเลยนะคะ แม่หอมจะปั้นดินน้ำมันใส่ตัว A ใช่ไหมคะทำเลยค่ะ
ทำยาวๆนี่นะ
ทำยาว แม่หอม บี้เลยค่ะ บี้ให้มันเข้ากับตัวอักษรนะคะ บี้อย่างนั้นแหละลูก อย่างเงี้ย บี้ให้มันเท่ากับตัวอักษร อันนี้ขยับขึ้นไปอีกหน่อยนึง บี้เลยค่ะ